ก็สวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้ครับผมช่างจักกี้นำเสนอรองทรงสูงนะครับผมก็จะเปิดข้างนะครับสูงๆเกือบจะเปิดข้างเลยนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นรองทรงสูงนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับช่างจักกี้ก็จะเก็บผมด้านบนก่อนนะครับเพื่อจะให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับผมเก็บผมด้านบนแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์เมื่อสักครู่นะครับคือ ศูนย์จุดห้า ในการเปิดสร้างกรอบทรงนะครับผมไถขึ้นไปนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับด้านบนนะครับเมื่อถึงกรอบทรงรองทรงสูงนะครับในระดับเปิดข้างก็ เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับมาถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับผมไถเน้นๆย้ำๆซ้ำๆนะครับผมเพื่อสร้างความนวลไปด้วยนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้หวีนะครับในการดันผมด้านบนไว้เพื่อเป็นตัวกำหนดกรอบทรงนะครับเพื่อตัวดันผมด้านบนเพื่อให้ผมกับฟันรองกินกันง่ายขึ้นนะครับผมด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับผมมาถึงด้านบนเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่างใหม่หรือ เอฟ ซี ที่ไม่ใช่ช่างแต่อยากจะฝึกเรียนตัดผมนะครับมีเทคนิคไหนดีๆที่ช่างจักกี้นำเสนอได้เอาไปใช้ได้ก็นำเอาไปใช้นะครับสิ่งไหนที่นำไปใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องนำไปนะครับผมอย่างที่ช่างจักกี้บอกนะครับผม ช่างที่เก่งๆนะครับผู้มากประสบการณ์ฝากชี้แนะได้เลยนะครับมีสิ่งไหนที่ช่างจักกี้ควรจะอ่า ชี้แนะช่างจักกี้ก็เชิญได้เลยนะครับผม ก็พยายามเน้นในส่วนของตรงที่ไถออกไปแล้วนะครับย้ำๆเพื่อสร้างความนวลนะครับผมด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะด้านบนนะครับเผยหน้าแบตเตอรี่ออกมาถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผม ไถขึ้นไปเลยนะครับใช้หวีดันไว้นะครับใน กรอบทรงเป็นตัวกำหนดกรอบทรงนะครับผมไถขึ้นไปนะครับผม ต้องขออภัยนะครับแสงไฟแสงภายในร้านก็จะ มีตรงที่มืดกับตรงที่สว่างนะครับผมมันจะไม่เท่ากันเนาะด้านนอกที่ติดด้านนอกกระจกด้านนอกก็จะสว่างมากเลยส่วนด้านในก็จะมืดนะครับก็จะเห็น ความเงาของผมไม่ชัดเจนเป็นด่างๆดำๆนะครับนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนั้นเกิดจากแสงเงานะครับผม ในส่วนของเขี้ยวนะครับในตรงตรงหางคิ้วนะครับบาง เรามองจาก ความเป็นจริงแล้วมันจะไม่ดำขนาดนั้นนะครับ เมื่อเรามองในคลิปแล้ว มันก็อาจจะดูเข้มๆนิดนึงนะครับผมไถเน้นย้ำๆซ้ำๆนะครับ ในส่วนที่เราไถแล้วนะครับผมหลังจากนั้นครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์นี้นะครับ เชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับไถขึ้นไปถึงแค่ครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมหรือเมื่อไถขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วมันยังเป็นชั้นเป็นอขอบอยู่ในส่วนของรอยต่อ เราก็อาจจะไถซ้ำๆย้ำๆเบาๆนะครับ ในส่วนของรอยต่อนั้นนะครับ หรือปรับคันโยกลงนะครับ ปรับปรับคันโยกฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ลงนิดนึงแล้วก็ไถในครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์หนึ่งกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม เบอร์หนึ่งเราจะไถในเน้นของตีนผมด้านล่างนะครับ แล้วก็ถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมไม่สุไม่ขึ้นสูงไปกว่านั้น ถ้าขึ้นสูงนะครับ จะโดนแค่แผ่วๆปลายผมเท่านั้นนะครับ จะไม่ลงน้ำหนักในส่วนของด้านบนกรอบทรงผมนะครับ จะเน้นน้ำหนักในส่วนของตีนผมด้านล่างเท่านั้นนะครับผม ไถเน้นๆย้ำๆซ้ำๆเพื่อสร้างความนวลนะครับผม เอาจริงๆแล้วนะครับ ช่างแจ็คกี้ได้ตัดผมจริงๆจังๆเลยนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับผม เมื่อช่วงเดือนเมษาปี หกหก เท่านั้นนะครับ ก่อนนั้นนั้นก็ทำเป็นฟรีแลนซ์นะครับ เป็นงานไม่ใช่ประจำนะครับ เพราะช่างแจ็คกี้มีงานประจำทำนะครับผมก็มาจะได้ตัดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนเย็นตัดที่ตลาดนะครับผม ฝีมืออาจจะพอไปวัดไปวานะครับ ทำมาหากินได้ไม่ได้เก่งกาจวิเศษวิเศษอะไรนะครับผม พอทำมาหากินได้นะครับผม ฉะนั้นก็ คลิปที่ทำนะครับ ก็เอาไว้เก็บไว้ดูในส่วนของตัวเองนะครับ เอาไว้ดูว่าพัฒนาการของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม และเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับ ที่ เอฟ ซี ที่ไม่ใช่ช่างที่เข้ามารับชมนะครับผม เอามาให้ชมนะครับ เทคนิคของช่างแจ็คกี้นะครับผม ว่าสิ่งไหนที่พอทุกทุกท่านจะพอนำไปใช้ได้หรือนำไปใช้ไม่ได้ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผม ดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้ครับผมนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับ ไถตีนผมด้านล่างนะครับ ตีนผมจริงๆนะครับผม เก็บลูกผมผมอ่อนนะครับด้านล่างตีนผมเลยนะครับ ไถเน้นๆย้ำๆนะครับ เพื่อเก็บลูกผมผมอ่อนนะครับ สร้างความนวลเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับ ในกรอบนะครับผม ทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับผม เบอร์ ศูนย์จุดห้า ไถตีนผมด้านล่างนะครับ รอบศีรษะเลยนะครับ จะไม่ขึ้นไปถึงกรอบทรงของเบอร์หนึ่งกับเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมขออภัยด้วย หลังจากที่ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บผมอ่อนตีนผมด้านล่างแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่นะครับในการเก็บขอบผมนะครับด้านบนนะครับและอ่า ผมที่ยังดำหนาเพื่อเกิดความนวลนะครับผมหวีนะครับตักขึ้นมานะครับเอียงอีเอียงหวีออกเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดออกนะครับตักเอียงปาดนะครับตักเอียงปาดนะครับทำเป็นชั้นเป็นรอบขึ้นไปถึงด้านบนนะครับผมเพื่อเก็บขอบผมที่ยังดำหนานะครับเป็นก้อนอยู่นะครับผม และสร้างความนวลในส่วนของผมด้านล่างด้วยนะครับผมจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายของอ่าลูกค้านะครับ มันจะมืดๆดำๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่โดนแสงเนาะ แสงไม่พอนะครับผมหลังจากนั้นก็มาเก็บในส่วนของขอบผมด้าน กรอบทรงผมขอบผมของด้านหลังนะครับแล้วก็มาด้านข้างฝั่งขวามือนะครับผม ใช้หวีตักขึ้นมาแล้วก็เอียงปาดออกนะครับตักเอียงปาดนะครับจะเห็นว่ามันมีผมที่ยาวเกินเพื่อนเราก็ใช้แบตเตอเลี่ยนปาดออกนะครับที่มันเกินเลยเพื่อนมานะครับในหวีนะครับผมตักเอียงปาดเล็กน้อยนะครับตักเอียงปาดนะครับหวีเช็คนะครับผม แล้วก็เอียงตาปาดออกปาดออกไปเลยนะครับผม หวีเช็คนะครับ ตักเอียงปาดตักเอียงปาดนะครับผม ค่อยๆไล่ทำไปนะครับผม หลังจากที่ใช้หวีเก็บขอบรอบศีรษะหมดแล้วนะครับผมก็ใช้ตัวกันนะครับ กัน ขอบตีนผมนะครับเริ่มโดยเริ่มในส่วนของหน้าผากก่อนนะครับผม แล้วก็มากันตรงจอนนะครับ ลูกค้าต้องการจอนแหลมนะครับช่างแจ็คกี้ก็เลยจัดไปให้ครับเป็นจอนแหลมๆนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ทุกๆการชมนะครับทุกๆการกดถูกใจนะครับคือหนึ่งกำลังใจของช่างแจ็คกี้เลยนะครับผม กันเป็นจอนแหลมนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนมาปรับแสงให้มันทั่วเท่าเท่ากันหมดนะครับ จากกล้องนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นมันมืดเห็นไหมครับ ฝั่งนี้มืดนะครับ พอไปฝั่งนู้นที่แสงเข้าเต็มๆฝั่งขวามือ มันก็จะสว่างมากเลยอะ แล้วมันก็จะเห็นมันแบบ เหมือนจะ เราไถเหมือนถึงหนังศีรษะแต่มันไม่ใช่นะครับผม แล้วก็มากันในส่วนของด้านหลังใบหูมาถึงเชื่อมมาถึงท้ายทอยนะครับผม แล้วก็มากันในส่วนของฝั่ง ขวามือนะครับ กันเหมือนกันครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับ ช่างใหญ่กับช่างผู้มากประสบการณ์นะครับ อาจจะเห็นว่าสิ่งที่ช่างจักกี้กำลังทำอยู่นะครับ บางท่านอาจจะโอ้โห แค่นี้ก็อยากจะ ถ่ายลงมาชี้แนะคนเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้เก่งเหมือนท่านนะครับ ผม ผมอายุงานถึงจะ ห้าหก ปีนะครับ แต่ทำจริงๆจังๆเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผม ก่อนหน้านั้นก็เป็นงานประจำไปนะครับ ก่อนที่จะมาลุยทำจริงๆจังๆออกจากงานประจำแล้วก็มาลุยทำจริงๆจังๆนะครับผม ผมคิดว่าถ้าผมมาตัดจริงๆจังๆแล้วใช้เวลาอีกสัก สี่ห้า ปีนะครับ คงจะเก่งขึ้นกว่านี้นะครับผม แต่สำหรับช่างใหม่คงเขาต้องคิดอยู่แล้วครับว่าผมน่ะเก่งแน่นอนนะฮะ ตัดได้มีความมั่นใจในการที่จะจบงานนะครับผม แน่นอนสำหรับช่างผู้มากประสบการณ์นะครับ กับอาจารย์นะครับ ที่เป็นถึงอาจารย์อาจจะรู้ว่าอ๋อผมยังต้องฝึกอีกเยอะนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะก็ต้องเป็น เป็นแบบนั้นจริงๆครับผม เราจะกันให้รอบศีรษะเลยนะครับผมในส่วนของด้านหน้าด้านข้างหน้าผากอะไรก็แล้วแต่นะครับ กันให้เป็นเส้นคมๆสวยๆนะครับ จะเห็นว่าผมตรงศีรษะของอ่าหน้าผากของลูกค้าด้านบนนะ ผมจะไม่เท่ากันนะครับ ช่างจักกี้ก็จะไม่กันให้มันตรงนะครับ ก็จะกันในส่วนของแค่กันได้นะครับ จะไม่กันไปตามแนวของผมด้านบนของลูกค้านะครับผม หลังจากนั้นก็จะเก็บเอาผมด้านบนออกนะครับ เอานิบเอากิ๊บหนีบออกเพื่อจะเคลียร์ผมด้านบนนะครับ เอาสเปรย์ฉีดพรมน้ำนะครับ เพื่อที่จะ ดูว่าผมเราควรจะเอาออกเท่าไหร่เมื่อสอบถามคุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เราก็ตัด ปลายผมด้านบนออกนะครับผม ช่างแจ็คกี้จะตัดประมาณสามช่อนะครับ กับผมด้านบนนะครับ จะเห็นว่ามีแนวสั้นๆกว่าเพื่อนนะครับ ที่เป็นเข้มๆนะครับ เราก็จะตัดในส่วนนั้นออกนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ที่ยาวกว่าเราก็จะตัดออกไปนะครับผม แล้วก็ช่อที่สามฝั่งขวามือนะครับ ดึงขึ้นมาเลยนะครับผม มันจะมีในส่วนของด้านข้างที่เราตัดอยู่แล้ว กับตรงกลางเมื่อสักครู่ที่เราตัดนะครับ เราก็แค่ตัดตรงกลางออกให้มันเชื่อมต่อระหว่างฝั่งซ้ายที่เราสร้างกรอบทรงไว้นะครับ กับตรงกลางที่เราตัดไว้นะครับ แค่นั้นเองเลยครับผม ลูกค้าชอบใจถูกใจแล้วกลับมาก็พอครับผม ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ถ้าตัดสวยในสายตาของคุณในสายตาของช่างใหญ่ หรือช่างผู้มากประสบการณ์นะครับ ตัดสวยเลยลูกค้าแบบโอ้ย ชมลูกค้าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่หนึ่งเดือนผ่านลูกค้าไม่กลับมาก็เท่านั้นครับผม ตัดขี้เหร่นะครับ ตัดไม่สวยนะครับผม แต่ลูกค้าคุยกับเราแล้วสนุกสนาน พร้อมที่จะกลับมาใหม่ แม้จะสวยหรือไม่สวย อันนั้นสำคัญที่สุดนะครับ อยากจะฝากบอกช่างใหม่ทุกๆท่านนะครับผม การพูดจาพูดคุยเป็นกำเอ็นเป็นกันเองกับลูกค้านะครับ จะทำให้ลูกค้ากลับมากว่าทรงผมบนหัวของท่านนะครับผม หวีเช็คนะครับ เมื่อเราตัดผมด้านบนแล้วนะ เราก็เช็คหวีหวีลงมาดูนะครับผม ผมด้านหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ลูกค้าอยากเอาออกขนาดไหนเราก็จัดเลยนะครับ ในบางกรณีในบางครั้งนะครับ ช่างจักกี้ก็จะใช้หวีตักขึ้นมา แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ สับเป็นฟันปลานะครับ สับเป็นหยักๆไปนะครับ แต่หัวนี้ช่างจักกี้ก็ตัดไปตรงๆนะครับผม แล้วเอานะครับไดร์เป่าผมให้แห้งนะครับผม แล้วก็เช็คผมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะต้องเก็บต้องเคลียร์ต้องทำอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับผม เป่าให้แห้งเลยนะครับ ช่างจักกี้ก็ฉีดผมเยอะหน่อยเพื่อสะดวกแก่การตัดผมของตัวเองนะครับ ผมก็จะแห้งช้านิดนึง ก็ต้องใช้สเปรย์เป่านะครับ ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยในการที่จะเป่าผมนะครับ หลังจากหวีเช็คดูนะครับ ก็จะมีขอบผมนะครับ ที่ยังเป็นขอบที่ยังหนาอยู่นะครับ เราก็ใช้ฟันปลานะครับ เดินไปพร้อมกับหวีสับออกไปเลยนะครับ สับขอบสับปลายผมด้านบนนะครับ หวีนะครับ เช็คลงมา แล้วก็หวีขึ้นไป แล้วก็ใช้ฟันปลาเดินไปพร้อมกับหวีนะครับผม ในส่วนไหนที่ยังเป็นดำหนาเป็นก้อนอยู่ เราก็ใช้ฟันปลาสับเดินไปเลยนะครับ หวีลงมานะครับผมใช้ฟันปลาใช้หวียกขึ้นไปฟันปลาสับเดินไปพร้อมกับหวีนะครับ แล้วก็เป่าเศษผมออกนะครับผม หลังจากนั้นก็เซตผมหล่อๆให้กับลูกค้าครับผมครับสำหรับรองทรงสูงนะครับ ของช่างแจ็คกี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างแจ็คกี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้ามาดูว่าช่างแจ็คกี้จะนำเสนอทรงผมทรงไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างแจ็คกี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Back, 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 back.